สวัสดีครับมาพบกันคือเราครับกับช่องซื้อขายที่ดินสื่อกลางสำหรับผู้ที่อยากซื้อที่ดินแล้วก็ผู้ที่จะขายที่ดินกับลุงอืดอาดหัวล้าน กับช่วงนี้ พิเศษนะครับได้ขายที่ดินรัวๆได้โอนดินรัวๆ ก็เลยมีโอกาสได้มามอบปัจจัยซอยทางโรงเรียนครับ มื้อนี้ก็มีทางท่านผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่ศรีนวลกุลอักเป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านต้นผึ้งและก็คุณท่านณรงค์ณรัฐกิจ และก็คณะคุณครูมา มาร่วมรับ ปัจจัยครับ โดย ย่ายน่งครับเป็นตัวแทนมอบครับอ่ะเชิญเลยครับ ครับวัตถุประสงค์ ของการมอบเงินเท่านี้นะครับเนาะเพื่อสร้าง สร้างเกาะ สร้างโรงอาหารที่มันชำรุดครับเนื่องจากว่าปลวกกินแล้ว แต่เฮาได้สำรองจ่ายสร้างสร้างไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็บ่มีงบประมาณเฮาได้สำรองจ่าย ก็ ซอยกันไปครับผู้ละเล็กผู้ละน้อย ครับผม
พึ่งนะครับก็ ขอขอบพระคุณ ทางท่านประหยัดศรีแก้วสอบตต้นพึ่ง พร้อมคุณนาย คุณนาย
นงคาน
นงคาร ศรีแก้ว วันนี้ มามอบ เงินบริจาคให้กับทางโรงเรียนบ้านต้นพึ่ง หนึ่งหมื่นบาทนะครับเงินในส่วนนี้ทางโรงเรียนก็จะนำไป ปรับปรุงแก้ไข อาคารโรงอาหาร ซึ่ง ชำรุดนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ ปรับเปลี่ยนแล้วเนาะท่าน ประธาน ท่านประธานศรีนวลกุลอัก วันนี้ท่านก็มาร่วมเป็นสักขีพยานนะครับเงินในส่วนนี้ก็จะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ให้มันมากที่สุด นะครับ สิ่งที่ท่านให้กับทางโรงเรียนวันนี้หนึ่งหมื่น ทางโรงเรียนก็ขอให้ ย้อนคืนไปหาท่านประหยัดพร้อมครอบครัว เป็นหมื่นเป็นแสนเท่านะครับให้ร่ำให้รวยนะครับให้ได้มากกว่านี้นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับก็ขอขอบคุณทางท่านประหยัดและก็พร้อมคุณนายนะครับ
จ้ะ
ครับโดยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้เฮ็ดได้สร้างในที่นี้ขออุทิศแด่เหล่าเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์คนท่านนาคตผู้ผีปีศาจเจ้าที่เจ้าฐานคุณครูบาอาจารย์คุณพ่อคุณแม่เจ้ากรรมนายเวรและสรรพสัตว์ร่วมโลกทุกตัวทุกตนทุกคนเถิด ท่านได้รับบุญแล้วขอให้มีความสุขความเจริญทุกตัวทุกตนทุกคนเถิดและบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้เฮ็ดได้สร้างในที่นี้ ขอจงดลบันดาลให้ข้าพเจ้าตลอดทั้งครอบครัวและพ่อแม่อ้ายน้องญาติมิตรเพื่อนฝูงของช่องซื้อขายที่ดินทุกทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอยากได้เงินให้เงินไหลกองอยากได้ทองให้ทองไหลมาให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งพร้อมกับลุงอืดอาดทุกคนด้วยเถิดขอบคุณครับ ครับ ครับอ่ะไปเบิ่งมื้อนี้ มื้อนี้ก็มีที่ดินงามๆอีก ไปเบิ่งดินกันครับไป มื้อนี้เอาใจผู้ที่จอบหาแปลงน้อยๆเนาะ เอาใจนกเจ้าแนวมื้อนี้ <laughs> เขาจอบหาแปลงน้อยๆแปลงงามๆมาโดนแล้วอ้าวมื้อนี้ มื้อนี้มอบเป็นพิเศษเด้อสำหรับนกเจ้าทั้งหลาย <laughs> เอามื้อนี้ก็สิมาเบิ่งดินแปลงงามๆอีกแปลงนึงครับพื้นที่สามไร่สามไร่นิดๆครับ อยู่ในพื้นที่ของบ้านขัว บ้านขัวขอนแคนตำบลต้นผึ้งอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครครับ สามไร่เพิ่นสิขาย ไร่ละสองแสนเอ็ดครับ สองแสนเอ็ดสามไร่ก็เป็นหกแสนสามครับ อยู่ติดกับ หนทาง ด้านข้างหน้านี่เป็นหนทางลูกรังครับ ไปมาสะดวกสบายอยู่ มีไฟฟ้า ไฟฟ้าสามเฟสเรียบร้อย อยู่นอกทงครับ ส่วนนี้สิเอิ้นกันว่า เขตคลองเขตคลองเจริญ เขตคลองเจริญ เป็นนอกทงนอกบ้าน อยู่ในพื้นที่บ้านขัวขอนแคนแต่ว่าอยู่ไกลกับบ้านข่อยนี่ล่ะอยู่ไกลกับบ้านเพิง ก็มีพี่น้องอยู่เต็มแล้ว เป็นบ้านหนึ่งแล้วอยู่นี่ ครับ เป็นท้องนาล้วนๆครับบ่มีป่าส่วนนี้ นี่เพิ่นก็อยู่ประจำแล้วนี่ ด้านหน้าแปลงนี่ ติดหนทางลูกรัง แล้วก็ ในในทาง แล้วก็ในทางลูกรังเข้าไปอีกก็สิเป็นคลองชลประทาน จากเขื่อนน้ำอูน แต่ว่าสิเป็นปลายคลองน้ำสิบ่ค่อยได้ดอกมันเป็นปลายคลองแล้ว แล้วก็ด้านหลังแปลง มันสิเป็นห้วยปลาหางครับ ห้วยปลาหางน้ำบ่แห้ง มีตลอดปี ด้านหลังติดห้วยปลาหาง สิใส่น้ำก็สบายครับใกล้ๆ แต่ว่าน้ำบ่ท่วมครับรับประกันชั่วน้ำบ่ท่วมแน่นอน ด้านกว้างด้านติดทางนี้ ประมาณสามสิบหกเมตร บ่ฮอดเส้น ประมาณสามสิบหกเมตร ด้านยาวหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเมตร ด้านทางหน้านี้ คือด้านทิศใต้ ไปแปลงกันครับ อันนี้คือทางเข้าแปลงที่เพิ่นถมที่ไว้แล้วที่เพิ่นถมทางไว้แล้ว นี่ละมองนี่ มันสิเป็นคลอง คลองใส่ไก่คลองซอย แต่ว่ามันบ่ได้น้ำน้ำบ่มาฮอดเพิ่นก็เลยบ่พัฒนา มัน มันก็เลยหก แต่ว่าแต่ว่ามีหม่องมาอยู่ แต่ว่าเพิ่นฝังท่อไว้แล้ว ฝังท่อลอดทางไว้แล้วถ้าอยากใส่น้ำ อยากใส่น้ำก็เอามาจากฝั่งนั้น มาจากฝากทางทางนั้น นี่เป็นวานเขาแล้ว ดินนี่เป็นดินดีครับดินงาม เขางามหน้างาม เหมาะสำหรับเฮ็ดบ้านสวนเฮ็ดไรนาสวนผสม เฮ็ดหม่องอยู่หม่องเซาได้เลยนะรอดนี้ เพราะว่ามันบ่เปลี่ยวมันมีพี่น้องอยู่ประจำแล้ว นี่แหละครับความกว้างก็ให้หน้าให้หนึ่งนี่ละ
นานขึ้นจากไฮ่หนึ่งสองสามสี่ห้าไฮ่
อืม นี่คันหน้าคันหน้าคันแดนครับ เป็นคันใหญ่ๆสูงๆนี่ ก็เพราะว่าเพิ่นปรับให้หน้าขึ้นมา แต่ก่อนให้หน้าก็สิเป็นมันสิสูงกว่านี้แต่ว่าเพิ่นปรับขึ้นมาเป็นคันคู่สูงๆเลยนี่ ถ้าเราอยากมาปรับปรุงใหม่ก็เอาคันหน้าลง ถมที่ขึ้น เฮ็ดเป็นเฮือนเป็นปลูกเฮือนเฮ็ดเป็นหม่องปลูกเฮือนก็ได้ในการโอเคเลย ดินโซนนี่เป็นดินดีครับเป็นดินทรายเม็ดใหญ่ๆดินทรายเม็ดดำๆเฮ็ดนาปลูกสิ่งปลูกของได้งาม เบิ่งข้าว ข้าวเพิ่นก็งาม อันนี้เป็นข้าวหว่านครับ ข้าวหน้าหว่าน เป็นอูข้าวอูน้ำ แต่ว่าอยาก ดินร่อนนี่สิค่อนข้างค่อนข้างสูงๆค่อนข้างโนนๆนะ อันนั้นเทิงนี่ ถมที่ขึ้นเป็นปลูกหม่องอยู่หม่องเซาปลูกเฮือน โอเคเลย ทางใต้ลงมาจักหน่อยนี่ก็เฮ็ดเป็นสวน เฮ็ดเป็นสวนจักไร่หนึ่ง เฮ็ดเป็นนาจักไร่หนึ่งเฮ็ดหม่องอยู่หม่องเซาอีกจักไร่หนึ่ง ก็ ขนาดกระทัดรัดส่ำนี้ก็ เหมาะครับเหมาะ อันนี้เป็นด้านหลังแปลงครับ อันแนวเขตก็ชัดเจนอยู่ ปูนละที่แล้วเห็นเสาปูนนั่นละที่แนวเขต มันจะเป็นไร่นาอยู่หาไร่ สามไร่เป็นไร่นาหาไร่ ครับ น่ากินเห็ดสองไร่นี่ก็พอแล้วนี่เหลือเฟือแล้ว อีกสองไร่นี่เห็ดเป็นสวน อีกไร่หนึ่งเห็ดเป็นเฮือน โอเคเลย เสียงเสียงที่ได้ยินอยู่นี่ก็ คือทางหลังนี่เป็นฝายน้ำล้นครับ เป็นฝายเป็นฝายเก็บน้ำครับ ฝายเก็บน้ำ ที่เอาไว้ใส่ยามแล้ง แต่หาอยากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดหัวเฮ็ดสวน ถึงสิบ่ได้น้ำคลอง เราเอาน้ำในห้วยปะหางนี่ก็ได้ครับนี่เพราะว่ามันเป็นหม่อง มันเป็นหม่องฝายพอดีเลยหม่องนี้ เราสามารถสูบขึ้นมาใส่ได้เลย ครับ น้ำมีตลอด ลงไปเบิ่งฝายน้ำ ลงไปเบิ่งฝายเก็บน้ำ ห้วยปะหางช่วงนี้ สิกว้างประมาณจักเจ็ดสิบเมตรครับนี่ อันนี้เป็นหลังฝาย ฝายเก็บน้ำ ผู้มักหาปลานี่เหมาะครับ ผู้มักสิทธิ์ปรากฏ ตึกสะดุ้ง เหมาะเลยครับนี่ เสี้ยนหาปลานี่ มาอยู่ใกล้ๆห้วยนี่โอ้นุทางหา อันนี้ทั้งหน้าฝาย หน้าฝายนี่ก็น้ำก็จะเลิก มีน้ำตลอด ช่วงแต่ก่อนๆผมเลี้ยงปลาในกระสัง ก็มา ยามแล้งมากก็มาเฮ็ดหม่องกักน้ำขึ้นอีกให้มันเก็บน้ำได้หลายขึ้น เอาผ้าเอาหยังเอาไม้มากั้นขึ้น มันจะมีหม่องกั้นมันจะมีแผงกั้นอยู่ เป็นห้วยปลาหางครับมันนี่ ลำห้วยปลาหาง ปลากหลายครับ ปลาตองนี่เขาจะได้ขึ้นมานี่ตัวละสามโลสี่โล ปลาตองปลาโดปลากด ปลาหลาย บ่อนว่ามันแข่ นะครับ สันฝายสันฝายนี่ก็ไปมาได้ง่ายอยู่ ก็กว้างจักประมาณจักเมตรห้าสิบนี่แหละตัวนี้ ครับยามแล้งกับมอไซค์ ขี่ไปขี่มา ขวมไปวันนล้อมครับฝั่งทางนี้ขวมไปวันนล้อม บรรยากาศ ถ้ามักซิดเบ็ดมักแข่งเบ็ด เหมาะไปยังครับ หามักหาปลาเนี่ย บ่ขึ้นจากห้วยแท้ๆละ <laughs> โดยปกติ ยามน้ำขึ้น ขึ้นที่สุดก็สิประมาณนี่แหละครับ เสมอฝั่งนี่ละ เสมอฝั่งนี่ก็ขึ้นมาอีกก็ สามสี่ เมตรนี่ ปีนั้นปีหกสิบน้ำขึ้นที่สุด น้ำขึ้นหลายที่สุดในประวัติศาสตร์นี่ยังยังบ่ท่วมนาเฮาครับ ยังบ่ท่วมแปลงสิขายนี่ คือการันตีได้ว่าจะได้น้ำก็บ่ท่วมแน่นอนครับถึงสิอยู่ใกล้ นี่แหละ เอา ให้มักหม่องมีน้ำหม่องใกล้น้ำ น้ำสะดวกสบายทางสะดวกสบายไฟสะดวกสบาย ดินดีดินเหมาะ แปลงน้อยๆแปลงกระทัดรัด เอาเอาเอาอย่าพลาดอย่าพลาด ใครโทษท่านกับท่านเด้อใครโทษท่านก็เสียใจเด้อ <laughs> นี่แหละครับถ้าเราอยากเอา น้ำขึ้นใส่ก็สูบมองนี่ละนี่ เพิ่มมันนี่ขึ้นใส่เลย มาเบิ่งพื้นที่แบบสามร้อยหกสิบองศาเนี่ย อันที่เห็นเป็นเฮือนนี่ก็คือเฮือนเจ้าของเพิ่นผู้เพิ่นสิขายนี่แหละครับ อยู่คนละฝากทาง หน้าเพิ่นอยู่ฝากข้างนั้นก็มี เพิ่นหน้าหลาย เพิ่นอยากแบ่งขาย นี่นะอันนี้คือแปลงของเฮานี่ครับ เขางามครับ ว่าดินดี แต่ว่าน้ำสิบ่ค่อยขังนะครับนี่ ถ้าฝนเร่งๆอีหลีจังสิมีน้ำ ถ้าฝนบ่เร่งนี่สิบ่ค่อยมีน้ำขังเพราะว่ามันเป็นที่สูง แล้วก็มันเป็นดินทรายเม็ดใหญ่ๆ เป็นดินร่วนครับ น้ำสิบ่ขัง แบบนี้มันเหมาะกับเฮ็ดนาแบบปานีตครับเฮ็ดนาแบบเป็นพ่อใหญ่ดอกเตอร์เกิกเพิ่นเฮ็ดนะ บ่ต้องให้น้ำขัง ถ้าเฮ็ดยามนี้ก็ ถ้าเฮ็ดน้ำแล้งยามหยังก็ สูบน้ำขึ้นมาต่อสายเลยต่อสายน้ำพุ่งเลย เฮ็ดแบบปานนี้เลยเฮ็ดสองไร่นี่ เฮ็ดทั้งแล้งทั้งฝน เหมาะครับบ่ต้องไปถ่าน้ำฝนเลย เฮ็ดแบบสมัยใหม่เฮ็ดแบบปานีตนี่ อันนี้เป็นแปลงของข้างเคียงครับนี่ ระดับมันสิลดกันหลายจากแปลงของเฮาครับเพราะว่า ของเฮานี่บ่ได้ปรับครับของเพิ่นปรับลง ปรับลงเลิกครับนี่ ของเพิ่นนี่ เนี่ยอยู่ตรงไร่ตรงนาบ่มีป่าครับบ่บ่เป็นตาย้านนะ มีพี่น้องอยู่ประจำ ใกล้ๆจากทาง ลาดยาง เส้นบ้านต้นผึ้งไปหาบ้านดอนมวยนะครับประมาณจักห้าร้อยเมตรนี่ละ ไปมาก็ง่ายดี เอาเหมาะเหมาะเหมาะครับแปลงนี้การันตีได้ว่าเหมาะราคาก็จับต้องได้ครับซ้ำนี้ สองแสนเอ็ด ไร่ละสองแสนเอ็ด สามไร่ก็หกแสนสาม เรื่องค่าใช้จ่ายครับค่าโอนนี่เพิ่นว่าให้ผู้ซื้อโอนเอา <coughs> แล้วก็ค่า ภาษีรายได้บุคคลธรรมดานี่ผู้ขายเพิ่นสิจ่าย แล้วก็ติดจำนองนะครับเด้อดินแปลงนี้ติดจำนองลืมบอก เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จอติดจำนอง อ่าท่านใดที่กำลังหาดินแปลงน้อยๆเหมาะๆเห็นหมองอยู่หมองเศร้ากัดติดต่อเข้ามาด่วนๆนะครับเด้อ ที่ลุงอืดอาดหัวล้านนี่แหละศูนย์ แปด แปด สาม สาม สอง สอง ศูนย์ ห้า สาม เอา ไผเร็วผู้นั้นก็ได้ไผซ่าก็เสียใจแหละครับ นี่เป็นเอกสารสิทธิ์ครับเป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จอ เลขที่โฉนดสามสามเก้าสามสี่ อยู่ตำบลต้นผึ้ง นางวิไลพรอ่อนสุรทุม พื้นที่สามไร่กับเก้าสิบเอ็ดตารางวา นี่ครับรูปแปลง รูปแปลงก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้านหลังติดห้วยปะหาง ด้านหน้าติดคลองชลประทาน ประมาณนี้แหละครับ รูปโฉนดก็ประมาณนี้แหละ